โครงการส่งความรู้สร้างความสุขดำเนินการต่อเนื่องมาแล้ว ห้า ปี โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและพันธมิตรภาคเอกชน นำหนังสือและกิจกรรมเสริมสร้างนิสัยรักการอ่านไปยังโรงเรียนขนาดเล็ก และพื้นที่ห่างไกล สองร้อยหกสิบเอ็ด แห่ง ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ มีนักเรียนเข้าชมรมรักการอ่านกว่า สองหมื่นแปดพัน คน โครงการนี้ช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ คิดวิเคราะห์เป็น และมีคุณธรรมจริยธรรมตามนโยบายรัฐเรียนดีมีความสุข
โครงการของเรานะครับในปีนี้เนี่ยเราก็มีจุดเด่นในหลาย ๆ เรื่องที่เราจะต้องต่อยอดนะครับ นอกจากที่จะส่งเสริมสนับสนุนเรียกว่าเป็นทรัพยากรสำคัญด้านการอ่านก็คือหนังสือแล้วเนี่ยก็ในส่วนของการส่งเสริมทางด้านกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการอ่านการสรุปความ แล้วก็กิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็อยากจะให้นักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยเราเข้ามาร่วมกิจกรรมให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายด้านต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เด็กๆน้องๆของเราเนี่ยมีความสนใจที่จะเข้าร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากปลูกฝังให้กับนักเรียนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตก็คือนิสัยรักการอ่านนะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้การอ่านเป็นประตูที่สำคัญในการที่จะเปิดไปสู่โลกความรู้ แล้วก็โลกที่อยากจะเรียนรู้ในหลาย ๆ มิตินะครับ ทั้งที่อยู่ในความสนใจแล้วก็เป็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่าง ๆ ที่เขาอยากจะสนใจทั้งการเรียนทั้งเรื่องของสาระความรู้บันเทิงอะไรต่าง ๆ นะครับ ที่เขามีความสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
โครงการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ช่วยเติมเต็มโอกาสทางการเรียนรู้ และสร้างอนาคตการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นให้แก่เด็กไทย โครงการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ช่วยเติมเต็มโอกาสทางการเรียนรู้ และสร้างอนาคตการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นให้แก่เด็กไทย